ทุกคนตอนนี้เรามาถึงที่ระเบียงดาวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคน ไปเดินดูตรงนี้ อันนี้คือจะเป็น จุดที่ เช็คอินฮะ ที่พักของเรา เราเอากระเป๋าไปไว้แล้ว แต่ว่า ยังไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดู นี่เลยโอ้ย นี่ นะครับที่พัก ในวันนี้อยู่ประมาณ800 บาท เราอยู่ห้อง A5 นะฮะ ก็จะได้วิวนี้เลย คือถ้าแบบ หมอกพรุ่งนี้เช้าก็คือนั่งกินข้าวที่หน้าบ้านนี่แล้วก็ชมวิวตรงนี้ได้ ก็จะได้วิวนี้ เห็นไหม วิวก็จะสวยมากไหมเห็นวิวแบบกว้าง แล้วก็ฝั่งด้านนี้จะเป็น ระเบียงดาว ก็คือเป็นจุดที่เรามานั่งดื่มเครื่องดื่มกันนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูด้านในว่าเขามีอะไรบ้าง นี่ อันนี้คือที่พัก <laughs> ไม่ให้เข้า แหม <laughs> ไม่มา ไป นี่คือ ที่พักนะครับ ก็จะเป็น feel นี้ทุกคน เป็นห้องธรรมดานะ เพราะว่า เขาจะไม่มีแอร์มีอะไร เพราะว่าไฟเขาแบบ จำกัดหน่อยนึง นี่ก็จะมีที่นอน มีผ้าห่ม มีผ้าเช็ดตัวอะไรให้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ไฟ แต่ว่าไม่มีปลั๊กนะ ปลั๊กต้อง ไปชาร์จไฟที่ตรงด้านนอก จริงๆเราเปิดตรงนี้ไว้ได้นะ เพราะว่า มันจะได้ลมเข้า นี่ <laughs> สวยเนาะ บรรยากาศแบบดีอยู่ แล้วก็ นอกจากว่าที่พัก เอ้า <laughs> แล้วน้องพอเราไม่ให้น้องเขาน้องไปนอน <laughs> น้องไปนอนตรงเตียง น้องนอนชมวิว อาจจะพามาดูแบบ บรรยากาศตรงนี้แทน ปึ๊บ อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำคือถ้าอยู่เป็นบ้านน่ะ ประมาณ800ถ้าแบบ อยู่เต็นท์ประมาณ600แต่ว่าเต็นท์เป็นห้องน้ำรวมไง แต่ถ้าอยู่บ้านน่ะจะเป็นห้องน้ำส่วนตัวนี่ก็จะมีแบบชักโครกแบบนี้นะครับ แล้วก็ ที่ล้างจานที่ล้างหน้า อ่างล้างหน้ากระจกอะไรเงี้ย แล้วก็ตอนนี้แต่ว่าอาบน้ำเราจะอาบน้ำเป็นแบบ ตักนะ นี่เราต้องแบบเปิดแล้วก็ตักอาบอย่างนี้นะฮะ ประมาณนี้อันนี้คือห้องน้ำที่พักของเรา นี่เราก็จะได้วิวประมาณนี้นี่วิวแบบสวยๆชิลมาก ให้ดูบรรยากาศ ถ้าใครมาก็ลองแบบ คือถ้ามาคนเดียวจริงๆอ่ะนอนเต็นท์ก็ได้นะทุกคนเพราะว่าเต็นท์ก็นอนดีเหมือนกันไม่ได้ต่างกัน แล้วก็ แค่แบบต้องไปอาบน้ำที่ห้องน้ำรวมอยู่ตรงนี้นะฮะ มาต่างกันแค่แบบห้องน้ำ นอกนั้นก็เหมือนกัน น้อง ดูน้องดูน้องไปอยู่ตรงนั้น น้อง เนาะ <laughs> หันไม่สนใจ วิวดีมากคือตอนเช้าเดี๋ยวเราจะมาดูวิวกันตรงนี้แหละ ก็คือจริงๆอ่ะ บ้านนาเลาใหม่ก็อาจจะมาประมาณนี้นะทุกคนคือมานั่งชมวิวมานั่งแบบปล่อยอารมณ์ปล่อยใจสบายๆซึ่งมันอาจจะไม่ได้แบบสะดวกสบายเท่ากับหมู่บ้านอื่นเพราะว่าที่นี่สัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ไม่ค่อยมีนะแล้วก็ไฟฟ้าก็อาจจะยังแบบติดๆขัดๆอยู่เพราะว่าใช้พลังงานแสงอาทิตย์อะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนี้แหละก็เดี๋ยวเรา หลังจากที่เราอันนี้เรียบร้อยประมาณ 5 โมงเย็นเดี๋ยวเขาจะเสิร์ฟอาหารนะครับแล้วก็ไปกินข้าวที่ตรงบริเวณระเบียงได้เลยระเบียงดาวได้เลยนะฮะ บรรยากาศก็ทั้งหมดที่เราให้ดูในวันนี้ ไปเดี๋ยวเราไปนั่งดื่มกาแฟที่ระเบียงดาวเพราะว่าตอนนี้คือนั่งดื่มกาแฟแล้วก็พอดีแบบว่าเดินมาห้องไงก็เลยแบบมาถ่ายให้ดูแล้วก็คือไม่ได้ถ่ายแบบไม่ได้ถ่ายวิดีโออะไรเลยนะมาถึงปุ๊บก็ ทำนู่นทำนี่แล้วก็ลืม <laughs> เนี่ยเพิ่งเป็นวิดีโออันนี้โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนึงว่าแบบในวันนี้พรุ่งนี้เราจะทำอะไรบ้างซึ่งพรุ่งนี้เราก็จะลงกันอาจจะประมาณช่วงแบบสายๆก็จะลงไปที่ Chiang Dao นะครับ นี่คือเป็นบรรยากาศนะครับอันนี้คือห้องพักของเรานี่เลย แล้วก็ฝั่งทางด้านนี้ นี่นอนเต็นท์นอนเต็นท์ก็จะเหมือนกับที่เรานอนเลยที่พักไม่ต่างกัน แล้วก็ เนี่ยถ้าใครมานะฮะ จอดรถไว้ด้านบน จอดรถไว้ด้านบนเสร็จปุ๊บเดินลงมาด้านล่างเดินตึ้ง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 ตรงนี้เนี่ย มันจะมีที่พักแบบเยอะแยะมากมาย สามารถด้านนี้ก็เป็นที่ชาร์จแบตมีเป็นคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยนะ นี่ประมาณนี้ อันนี้ด้านนี้ก็จะเป็นแบบคาเฟ่ของเขา คาเฟ่มีอะไรต่างๆนานาด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำรวมสำหรับคนที่นอนเต็นท์ก็มาอาบน้ำตรงนี้ได้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราก็นั่งเล่นนะทุกคนก็คือ <laughs> มา นั่งเล่นที่แบบบริเวณคาเฟ่นะ อันนี้ก็จะเป็นคาเฟ่มีแบบน้ำขนมมีลูกชิ้นมีอะไรอย่างเงี้ยนะ สามารถมานั่งเล่นตรงนี้ได้แล้วก็มาชาร์จแบตเนาะ กาแฟสดระเบียงดาว ให้ดูบรรยากาศ แล้วก็นั่งดูบรรยากาศแบบชิลๆไป ปกติคือถ้าไม่เจ็บแบบวันนี้แบบอาจจะเจ็บขานิดนึงเนี่ยถ้าไม่เจ็บขานี่คือไปแว้นมอเตอร์ไซค์แล้วนะ แว้นเล่นนะ อันนี้เดี๋ยวแบบแต่จริงๆอะเราสามารถที่แบบไปแว้นดูพื้นที่ของ หมู่บ้านได้นะตรงเนี้ย นี่คือแบบว่าจะ5 โมงเย็นแล้วแดดยังจัดอยู่เลยที่เรื่องนึกว่าฝนจะตกอะฝนไม่ตกเฉยเลย บรรยากาศ ตอนนี้ เวลา5 โมงกว่านะครับก็มีการส่งกับข้าวเรียบร้อยนี่พี่เขาไปส่งกับข้าวอันนี้คือตรงแบบ ที่มาดื่มกาแฟชาร์จแบตอะไรเงี้ยนะก็สามารถมาตรงนี้เลยเราไปเอาอุปกรณ์แล้วกัน เราจะชาร์จแบตไว้ตรงนั้น แล้วก็เดี๋ยวไปกินข้าวกัน ไปเลยเดี๋ยวเราไปดูจุดอันนี้คือเขาเอาข้าวมาส่งที่พักแล้วนะฮะก็ นี่เลย <laughs> อยู่ตรงนู้นมากินข้าวที่จุดที่พักของเรานะครับเพราะว่า ตรงระเบียงดาวตรงนั้นคนเยอะนะครับก็อาจจะเสียงดังจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊ก แล้วเขาก็เปิดเพลงดังแล้วก็เลยแบบว่าเดี๋ยวมานั่งแบบชิลๆจะมีเสพบรรยากาศเราต้องซื้อน้ำเพิ่มไหม เขาให้น้ำมาขวดหนึ่ง นี่เลยนะครับแล้วก็มาถึงจุด ข้าวของเราอันนี้จะเป็นข้าวเย็นนี้นะครับก็จะมีเป็น ข้าวไข่เจียวนะครับผัดผักแกงจืดแล้วก็เป็นพริกน้ำพริกของลีซูนะครับซึ่งเขาก็จะมีแบบเนี้ย น้ำพริกแบบนี้ ว้ายแต่ว่าเผ็ดนะถ้าแบบใครกินก็จริงๆกินได้แต่ว่ามันอาจจะมีความเผ็ดนิดหน่อยครับเนี่ยอันนี้คือข้าวที่ได้มาวันนี้แล้วเขาก็จะมีข้าวแบบ เป็นโถเล็กอย่างนี้ให้ <laughs> หม้อน่ารักมาก หม้อน่ารักมากอันนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีน้ำนะอันนี้ก็จะเป็นกับข้าวของเราแล้วเราก็จะรับประทานกันกับวิวนี่เลยตอน5 โมงเย็นนะครับ ก็หลังจากที่กินข้าวนี่เขามีแบบโซลาร์เซลล์เห็นปะหลังจากที่เรา <laughs> เรื่องนึงไปเรื่องนึงคือโยงกันยังไงเนี่ยคือหลังจากกินข้าวเสร็จแล้วเราก็อาบน้ำพักผ่อนแล้วก็แบบนั่งเล่นอยู่ตรงนี้นะทุกคนเพราะว่าตอนนี้มันก็ค่ำแล้วนะ นี่ที่พักของเราในวันนี้นะครับ อยู่ที่ห้อง A5 นะครับ นี่เลยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะกินข้าวกัน ก็คือ เขาก็คงว่าคิดว่าเรากินเยอะมากนะเขาก็เอาข้าวมาให้เราใส่เยอะเชียว ไม่เห็นปะ ตึ๊บตึ๊บ นี่ ทำอันนี้คือทำเป็นตักแบบน้อยๆก่อนไงสร้างภาพแล้วก็พอปิดกล้องปุ๊บก็ตักใหม่ เดี๋ยวเรามา ลองชิมกันนะ อันนี้ก็คือมันจะเป็นอาหารแบบ คือคนนะก็จะกินง่ายๆเพราะว่าใครที่กินแพ้อะไรต่างๆนานามันก็จะไม่แพ้เพราะว่า อันนี้ไม่มีเนื้อสัตว์ <laughs> อันนี้ผัดผักล้วนอันนี้ก็จะแบบเดี๋ยวลองชิมอ่ะ ก็ ผัดผักล้วนอันนี้ก็จะเป็นแบบ แกงจืดฟักทองอะไรเงี้ยถ้าอยากกินอันนั้นที่เขาทำฟักทองอะไรสักอย่างหนึ่งตอนนั้นนะอันนี้ก็จะกินง่ายๆเป็นแบบหมูใส่วุ้นเส้นอะไรเงี้ยนะฮะ เห็นปะเดี๋ยวลองชิม สวัสดีตอนเช้าทุกคน ตอนนี้เวลา6 โมงเช้านะครับ ไหนอะ พอดีว่าไม่ได้นัดหมอกเนาะ <laughs> ไม่ได้นัดมา หมอกมาแค่นี้ ลืมนัดหมอก แต่ว่ามันอาจจะมาตอนเช้า มันอาจจะมาตอน สายๆก็ได้ว่าไป นี่พระอาทิตย์ เอ๊ะ เมื่อวานพระอาทิตย์ก็เหมือนจะตกทางนี้ อันนี้พระอาทิตย์ขึ้นเหรอ คือยังไงอะ ตกทางนี้ขึ้นทางนี้ <laughs> ขอโทษหน่อยโอ้โหเนี่ยมันเริ่มมา ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวเราจะตั้งแบบทำแลบไว้เนาะ ทุกคนก็จะได้เห็นบรรยากาศนะว่าเป็นยังไงเนาะ โอเค ทุกคนตอนนี้8 โมง ดูหมอก หมอกมันเยอะเกิน คือไม่ได้เตรียมกันนะ ไม่ได้เตรียมว่าแบบ <laughs> จะให้หมอกมาขนาดไหน คือเครื่องพ่นหมอกเยอะเกิน ดู มันเยอะเกินไป มันมองไม่เห็นวิวภูเขาไง เอาออกไปก่อน <laughs> เยอะเกินดูดิ คือตั้งแต่7 โมงอะ7 โมงจนตอนนี้8 โมงอะ ยังดูดิ มันเยอะเกินไป มันทำให้แบบว่ามองอะไรไม่ชัด เดี๋ยว คือด้านหลังเนี่ยเป็น Chiang Dao นะครับอะไรนะ เขา Chiang Dao อะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้ ดู8 โมง คือทีแรกอ่ะมันอยู่แค่ตรงข้างล่าง แล้วมันก็ลามขึ้นมาลามขึ้นมาไหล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 แล้วก็อยู่อย่างนี้ตลอดเลย แล้วก็ไม่ไปไหน แล้วก็ นิ่ง เพราะว่ามันไม่มีลมด้วย พอไม่มีลมปุ๊บหมอกมันก็เลยอยู่กับที่ ปกติแล้วอ่ะมันจะเลื่อน มันจะไหลจากทางซ้าย ก็คือตรงนั้นมันจะเป็นช่องระหว่างเขา เลื่อนจากทางซ้ายมาแล้วก็ไหลไปทางขวาแล้วก็ไหลไปเรื่อยๆ แต่ตอนนี้คือมันอยู่นิ่งงี้มาเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย ก็คือไม่เห็นอะไรละ <laughs> ยังไงดีไม่รู้ นี่ อันนี้ก็ช่วง8 โมงเดี๋ยวเราก็จะแบบอาบน้ำแต่งตัว เตรียม เดินทางนะ ไปหาเที่ยวเล่นอะไรต่อเนื่องนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบทริป มานอนนาเลาใหม่เล่นๆขำๆเนาะ ให้ดูบรรยากาศ คือกะว่าพามาดูหมอกแหละ ก็ไม่คิดว่าหมอกมันจะมาฟุ้งขนาดนี้ หมอกหน้าฝนด้วย แล้วคือไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่านะ แต่ว่าฟ้าก็ ไม่มีอะไรนะ แต่หมอกมันมาแบบนานแล้วนี่มันไม่ไปไหนมาไหน โอเค เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงว่าหมอกจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ช่วงสายๆกว่านี้นะ9 โมง 10 โมงจะเป็นยังไงไม่รู้เนี่ย ทุกคนตอนนี้เวลา9โมงเช้านะครับฉันก็จะเดินออกไป ตรงนี้แล้วนะคือยังไม่ได้ออกไปจากที่ตรงนี้นะเดี๋ยวเราไปกินกาแฟก่อนสักหนึ่งแก้วแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยแบบเดินทางกันต่อนี่หมอกแบบ คือเมื่อเช้าอ่ะช่วง 7-8 โมงเช้ามันจะฟุ้งมากเลยตรงนี้เห็นไหมที่เราแบบถ่ายไว้แล้วก็ พอช่วงประมาณสัก8โมงอ่ะมันก็จะหายแล้วก็เริ่มพอ9โมงก็เริ่มแบบมันจริงๆอ่ะ8โมงครึ่ง9โมงมันก็จะเริ่มแบบหมอกมาเมื่อเช้าอ่ะมันไหลมาจากฝั่งทางซ้ายมือพอตอนสายๆมันจะไหลมาจากทางขวามือทางขวามือคือแบบว่ามืดเลยนะ นี่หมอกสวยมากอันนี้หน้าที่พักเรานะฮะไปเดี๋ยวเราไปทางนี้เพื่อที่จะไปดื่มกาแฟกัน บรรยากาศแบบ สบายๆนะทริปนี้คือแบบว่าอาจจะไม่ได้ พาทุกคนแบบ ตลอนเยอะมากนะ เดี๋ยว ลองไปทางนี้กัน นี่ อ๋อเขาก็จะแบบว่ามาถ่ายกัน ตรงจุดนี้เนี่ยที่คนชอบมาถ่ายเดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศนี่เห็นไหม หมอกมันนี่อู้ตรงนู้นหมอกมันมาจากฝั่งทางนู้นนะครับแล้วก็ไหลมา เรื่อยๆเห็นไหม โอเคสวยสวยมาก เดี๋ยวลอง ตั้งถ่ายแถวนี้ แต่ว่าเดี๋ยวไปซื้อกาแฟกัน ไปกินกาแฟกัน ก่อนที่จะเดินทาง ต่อไปในเมืองถัดไป สวัสดีครับเอาอะไรดีทุกคน นี่มีกาแฟเยอะแยะ นี่ก็คือมุมถ่ายรูปของระเบียงดาวนะครับนู่นหมอกเห็นไหม เยอะแยะเลยอันนี้คือฝั่งท่านนั้นคือจะเป็นที่พักที่เราพักในเมื่อคืนนะครับ ถ้าใครมาก็คือมีที่พักเป็นแบบบ้านแล้วก็เป็นแบบเต็นท์ได้นะ แล้วแต่ว่าอยากได้แบบไหนเห็นไหม สวยมาก ขับรถไปเล่นข้างล่างเลย <laughs> เดี๋ยวขับมอเตอร์ไซค์เล่น เพราะว่าเราจะยังอยู่ Chiang Mai อีกประมาณสัก ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับอยู่ Chiang Mai ประมาณอาทิตย์หนึ่งแต่ว่าจริงๆอะแผนว่าจะอยู่เหนือประมาณสัก30วันแต่ว่ามันน่าจะอยู่ไม่ได้แล้วเพราะว่า <laughs> เกิดเหตุการณ์เจ็บขานิดหน่อย โอเคเดี๋ยวเรา อาจจะไปอยู่ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวตั้ง timelapse ให้ทุกคนดูอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยฝั่งด้านนี้ นี่ถ้าใครแบบว่าไม่ได้มานานๆแล้วนะก็จะมีมุมนี้เมื่อก่อนอาจจะมีแต่มุมฝั่งนี้ใช่ไหมตอนนี้ก็คือมีมุมนี้เพิ่มเติมแล้วให้มานั่งดูโอ้หมอก มาอีกแล้ว ไปเดี๋ยวเรา ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับนี่โอ้หมอกตรงนู้นแบบว่าหมอกหนามากเลยเห็นปะ <laughs> มาอีกแล้วอะ <laughs> มันเริ่มฟุ้งมาอีกแล้วอะ ทั้งวันอะ ทุกคนตอนนี้เวลากำลังเกือบจะ 10 โมงแล้ว 9:50 ละเดี๋ยวเราจะเดินทางแล้วนะครับก็นี่ก็เป็นบรรยากาศของการพามาเที่ยวแล้วก็มาพักผ่อนที่บ้านนาเลาใหม่นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบกาแฟอะไรเงี้ยเดี๋ยวขึ้นไปแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ลงไปเล่นหน่อยหนึ่ง แล้วค่อยกลับออกไปด้านนอกนะครับ ไป เห็นเมื่อวานเรามากิน กาแฟร้านนี้ด้วย เนี่ยเขามีอีกร้านหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นกาแฟ ร้านบ้านฮักเฮินสุขมีอาหารขายด้วยเนี่ยที่ พงที่พักอะไรแบบเยอะแยะนะ นี่ด้านล่าง พาแบบว่าขับรถมาเดิน <laughs> ขับรถมาดูเพราะว่าเดินมาไม่ได้นะเหนื่อย ก็เลยแบบว่าเดี๋ยวขับมอเตอร์ไซค์พามาดูแล้วกันเนี่ยมีแบบว่าเยอะแยะมากมาย บ้านพักซึ่งซันเคยถ่ายแบบเดินถ่ายทีละหลังทีละหลังมาแล้วเนาะ ต้องไปลองค้นดูแล้วกันเนาะเพราะว่าแบบว่ามีบ้านอะไรมีบ้านรีสูอยู่ข้างล่างสุด นี่แล้วเขาก็ สามารถที่จะแบบ เนี่ยไปทางนี้ทางนี้ก็มีหมู่บ้านก็มีบ้านไปอีกยาวๆนะ เนี่ย บ้านลีซูจะอยู่ด้านล่างระเบียงดาวอยู่ด้านบน นี่ พามา <laughs> ขับรถเล่น ดูบรรยากาศนะ อันนี้ก็มีจุดชมวิวบ้านสายหมอก ล่างสุดนะฮะบ้านแสงตะวันนะครับเชียงดาวนี่ไง ใครอยากแบบได้สัมผัสแบบอยู่ล่างๆหน่อยก็มาทางนี้ได้นะ สวยงาม ประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวซันก็น่าจะเดินทาง พาทุกคนเดินทาง ไปที่เชียงดาวแล้วนะฮะเพราะว่า นี่ก็ <laughs> โอ้ น้องหมา พักผ่อนกันเพียงพอแล้ว <laughs> อยู่กัน มานานแล้ว หลายวันแล้วเนี่ยออกมาเที่ยวต่างจังหวัดหลายวันแล้วเนี่ย โอ้ สุดยอด ไปขึ้นไปขึ้นไป ตอนนี้ 10 โมงเช้านะครับ 10 โมงเช้าเราก็เดินทางแล้วนะฮะเดี๋ยวเราเดินทางลงไปด้านล่างแล้วก็เดี๋ยวไปครับไปเที่ยว ใน ตัวเมืองเชียงดาวกันอุ้ย <laughs> เมื่อกี้น้ำหยด น้ำหยดหรือว่าน้ำลายตัวเองกระเด็น <laughs> น้ำหยดน้ำหยดโอ้ยเย็นมาก 10 โมงแล้วเนี่ย โอ้ยเย็นวูบเลยอะ อากาศเย็นสบายนะฮะ ให้วิ่งเขาบอกว่าให้ขับรถ30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพอดีเลยล่ะเราก็ขับ30เหมือนเดิม วิ่งที่30นะครับ20มันช้าเกินใช่20ก็คือ ถ้า20นี่คือ จักรยานปั่นเร็วกว่าพูดเลย ไป30พอเราจะได้ดูธรรมชาตินะครับ ต้องชมวิวไปด้วยนะถ้าแบบว่ามาขับรถอย่างนี้ก็ต้องชมวิวเก็บเกี่ยวความฟินในการขับมอเตอร์ไซค์ให้มากที่สุดนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะทุกคนถ้าไม่มีอะไรก็จบประมาณนี้แหละ <laughs> Chiang Dao เชียงดาว บ้านระเบียงวิว เอ้ยบ้านระเบียงดาว ที่บ้านนาเลาใหม่ตอนนี้เปิดให้บริการแล้วนะครับใครชอบแบบนอนชิลๆนอนสบายๆนอนแบบว่าชมหมอก กิจกรรมอะไรไม่ต้องทำนะมาแล้วก็นอน <laughs> มานอนอย่างเดียว ดูวิวดูหมอกมานอนที่ระเบียง เขาก็จะมีแบบบ้านเป็นหลังแล้วก็หรือว่าเป็นเต็นท์ก็มีแล้วก็แต่มันก็จะมีแบบว่าจุด ที่นอนระเบียงอยู่แล้วก็มานอนชิลสบายๆได้เลย ไป ประมาณนี้นะครับเจอกันเจอกัน โอ้เราขับรถมาได้ระยะหนึ่งนะครับมุมนี้พอดีเลยสวยมาก <laughs> หมอกกำลังไหลเลยอะ สุดยอดเลย คือทางอะไปแบบ นาเลาใหม่หรือว่าจะเป็นแบบทางไปเมืองคองอะสวยตลอดทางเลยทุกคนเพราะว่ามันจะเป็นแบบว่าเป็นทางแบบนี้ตลอดนะครับ สวย ก็คือถ้าใครแบบว่า ขับมอเตอร์ไซค์เป็นอ่ะแนะนำว่าให้เช่ามอเตอร์ไซค์ขับมานะเพราะมันจะฟินมากเวลาแบบเราขับไปแล้วก็แบบโอ้ยดูวิวดูอะไรอย่างเงี้ยนะ สวยจริง ดู ว้าว สุดยอดไปกันต่อเลยนะจ๊ะ